คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมคู่รักนะครับ ตอนนี้ก็มาด้วยงบ ห้าร้อย นะทุกคน มั่นก่อนแล้วกันนะ ดูดิว่าสินสอดจะได้ออกไปเท่าไหร่นะฮะ <laughs> มั่น ห้าร้อย ถือว่าถูกมากนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะกำไรบวกเพิ่มก็ได้นะ ตอนนี้เริ่มเบ็ด สี่สิบห้า ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เกมนี้ก็เล่นต่อจากเกมอาแปะนะครับ อื้อหือ จัดไปครับเพื่อน <laughs> หมุนฟรีแปดรอบนะครับ ลงไวมากนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะ ปกติค่า พี จี ก็ประจำอยู่แล้วนะทุกคน ส่วนน้อยนะครับ ที่มันจะจ่ายเยอะนะ แต่รอบนี้ก็ไม่แน่นะทุกคน โอเคสวย แต่มาที่เก้าร้อยนะฮะ บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ จัดไปเพื่อน แต่ว่าเกมนี้ไม่มีให้ซื้อฟรีนะฮะทุกคนลุ้นเข้าฟรีเองนะครับ มาตอนนี้กำไรก็รวมๆได้มาที่ พันห้าร้อย แล้วนะฮะทุกคน โอเคสวย โอ้โห ดอกอย่างนี้จัดไปครับผม มา ได้มาที่ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ รอบสุดท้ายครับผมโอ้โห ได้มาที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะ ทุกคนเลิกเลยดีไหม <laughs> กำไรมีมาที่ สี่พันห้าร้อย แล้วนะฮะ ตอนนี้ไปต่อแล้วกันนะ รู้สึกว่ายังไม่สุดนะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็นานๆทีผมจะเข้ามาเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อยเหมือนกันนะครับอือหือ เริ่มเงียบแล้วนะทุกคน คือตุ้มทีเดียวก็เงียบไปเลยนะครับ <laughs> ว้า เอาหน่อยเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองลดเบ็ดเพิ่มเบ็ดไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน มา เบ็ดเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับ ใส่ออโต้ไปสัก สามสิบรอบนะ อุ้ย อือหือ จัดไปเพื่อนมาว่ะ <laughs> เข้าฟรี bet เจ็ดสิบห้านะครับ มา รอบนี้ขอให้ลั่นๆแล้วกันนะทุกคน โอเค บวกเพิ่มอีกสองรอบนะครับ มารอบสุดท้ายจะลั่นหรือเปล่า โอ้โห โอเคครับทุกคนก็ สิบ free spin นะครับ ได้มาที่ สามพันหกร้อยยี่สิบสอง นะฮะ ได้น้อยกว่ารอบแรกอีกนะ <laughs> มาตอนนี้ auto เหลือที่ สิบหก รอบนะฮะทุกคน ดูดีว่าจะแตกหมื่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่ แปดพัน แล้วนะฮะ มาเดี๋ยวลองเอา bet ร้อยยี่สิบแล้วกันนะทุกคน มาขอหน่อยเพื่อน auto ไปเลย สิบ รอบนะครับ ดูดิ bet ร้อยยี่สิบ จะมีโอกาสได้เข้าฟรีหรือเปล่านะ แตกหมื่นนี่ผมเลิกเลยนะทุกคน โอ้โห ไหลไปเป็นน้ำเลยอะทุกคน จะรอดหรือเปล่านะ ตอนนี้เหลือที่ สามพัน แล้วนะครับ มาเดี๋ยวลอง auto สัก สามสิบ รอบอีกทีแล้วกันนะ เพราะว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็น่าจะเรียบร้อยอะ มาเดี๋ยวลด bet แล้วกันนะทุกคนเป็น bet สี่สิบห้านะครับดูดีว่าจะฟื้นตัวได้อยู่หรือเปล่านะผมว่าไม่น่าจะรอดนะ เมื่อกี้คือได้กำไรประมาณเกือบ เจ็ดพันนะเออ ไม่น่าห้าวเลยนะครับ ห้าวทีไรนี่คือแบบเป็นแบบนี้ตลอดนะ ได้แล้วไม่ยอมเลิกอ่ะทุกคน โหเสียดายมากนะครับ คือหายไปพริบตาเลยนะ <laughs> โอเค ก็อย่างที่เห็นเลยนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไปหาเกมใหม่เล่นต่อแล้วกันนะ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ